ดูเหมือนว่า เย่หมิงอีกแล้ว กระจายอยู่ทั่วโรงเรียน ข่าวลือเกี่ยวกับฉัน เข้าชั้นเรียน เพื่อนร่วมชั้นให้ฉันนับจำนวนคนหน่อย เย่เว่ยกัว เย่เว่ยกัว มีอะไรที่คุณต้องการหรือเปล่า ไม่นะ ไม่มีอะไรผิดปกติ ความแปลกประหลาด ทำไมวันนี้เธอถึงมีความเห็นแก่ตัวมากจัง โอเคทุกคนเปิดหนังสือเรียนของคุณ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องฟังก์ชันกัน หัวของฉันกำลังจัดงานปาร์ตี้ เด็กชายที่ร้องเพลงชื่อสู้หยาน แม่คือราชินีภาพยนตร์ระดับจักรวรรดิ ภูมิหลังครอบครัวที่โดดเด่น ครองครึ่งหนึ่งของอุตสาหกรรมบันเทิง ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกระโดด ทำไม มันเป็นเพลงนี้เสมอ ยังร้องไม่ตรงเสียงเลย คุณสามารถเปลี่ยนเพลงได้ไหม เด็กชายที่เริ่มการต่อสู้ เขาเป็นลูกชายของแชมป์มวย ชื่อของเขาคือหวังหาว สูง การสนับสนุนความรุนแรง พวกเขาจะเริ่มการต่อสู้ทันที แล้วถ้าฉันชอบร้องเพลงเต้นรำสังคมนี้ล่ะ ไม่ใช่เรื่องของคุณ แล้วถ้าพี่ชายฉันร้องล่ะ ฉันไม่ได้ลงโทษคุณมาหลายวันแล้ว ผิวหนังหย่อนคล้อย ฉันก็อยากจะบอกคุณเหมือนกัน ฉันได้ฝึกซ้อมเมื่อเร็วๆนี้ แล้วถ้าพี่ชายฉันร้องล่ะ มือของฉัน แล้วถ้าฉันจะร้องมันล่ะ ของไร้ประโยชน์ดูฉันสิ แล้วถ้าฉันจะร้องมันล่ะ คนที่นั่งข้างฉัน เด็กผู้ชายที่เน้นแต่คอมพิวเตอร์ โทรหาลินหลัว ว่ากันว่าพ่อแม่ พวกเขาทั้งหมดเป็นสมาชิกของ Empire Hacker Alliance เขาเองก็เป็นอัจฉริยะด้านคอมพิวเตอร์ โอตาคุ โดยพื้นฐานแล้ววันหนึ่ง ไม่เกิน 5 ประโยค นี้ นั่นคือคลาส F ประธานฟู่เส้ามาถึงแล้ว ฟูเชา อะไรทำให้คุณมาที่นี่ คุณไม่ได้บอกฉันด้วยซ้ำว่าคุณจะมา ฉันมาที่นี่เพื่อพูดคุย ประธานเซี่ย ฉันเคยพูดถึงเรื่องนี้กับพ่อหลายครั้งแล้ว เกี่ยวกับการก่อสร้างสถาบันเซเวสตาร์ สิ่งต่างๆที่สถาบันวิจัยของมหาวิทยาลัย ไปอย่างรวดเร็ว รีบไปรับเอกสารมาได้เลย คุณป่วยหรือเปล่า คุณตีฉันจริงเหรือ ออกจากชั้นเรียนจบแล้ว รหัสที่บรรทัด 340 ข้อผิดพลาดในการส่งข้อมูล ขอบคุณ ฉันได้ยินถูกต้องไหม ลินลัวโดนตีเข้าที่ศีรษะ เขาขอบคุณเย่อันจริงๆ ด้วยความยินดี เลี้ยงเย่อัน ฉันมีคำถามสำหรับคุณ มีอะไรผิดปกติ ธุระราชการอะไรคะ ฉันได้ยินมาว่าคุณถูกข่มขืนเป็นหมู่ นี่เป็นเรื่องจริงหรือเท็จ ถ้ามันเป็นจริง วันนี้เกิดอะไรขึ้นกับคุณ คุณยังสามารถมาโรงเรียนได้ใช่ไหม โดยไม่มีหลักฐาน ฉันแนะนำให้คุณพูดน้อยลง มีคำกล่าวที่ว่าภัยพิบัติเกิดจากปาก เยอัน คุณหมายความว่าอย่างไร คุณคิดว่าคุณเป็นอะไร ใครให้กล้ามาให้คุณ พูดกับฉันด้วยน้ำเสียงแบบนั้น เยอัน หากไม่มีใคร สอนให้คุณรู้ว่าความสุภาพคืออะไร ฉันจะสอน เยอันปล่อยฉันไป ปล่อยลู่เสวไป เพราะพวกเราทุกคนเป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน ฉันไม่ต้องการที่จะวางมือบนคนของฉันเอง แต่หากมีครั้งต่อไป มันไม่ใช่แค่การขยับเท้าของคุณ ง่ายๆแค่นั้น เยอัน คุณ ดูเหมือนว่า หวังหาคนนี้ เขาเป็นบุคคลสำคัญในคลาส F นักเรียนคนนี้สุดยอดมาก หวังหาทำไมคุณถึงช่วยเธอ พวกเขาล้วนเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนกัน คุณกำลังต่อสู้กับอะไรอยู่ แล้วสิ่งที่คุณเพิ่งพูดไป สู้หยานกำลังต่อสู้ เฮนี่ไม่ใช่การต่อสู้ เราเรียกสิ่งนี้ว่าการแลกเปลี่ยนกันอย่างฉันมิตร มันเป็นเพียงการแลกเปลี่ยนกันอย่างฉันมิตร ส่งกระดาษมาบ้าง โอเคพี่ชาย เกิดอะไรขึ้นกับเขา มันอาจจะติดอยู่ในเป้าของฉัน โอ้คุณชายน้อย นั่นไม่ใช่คุณหนูเย่เหรอ เธอจากไปแล้ว ไปหาเธอสิ ฉันรู้แล้ว วันนี้คุณชายมาโรงเรียน มันต้องมีจุดประสงค์อื่นอีกเบื้องหลัง เยอัน มีอะไรผิดปกติ คุณกล้าพูดกับฉันแบบนั้นได้ยังไง คุณเป็นใคร คุณกำลังแกล้งทำเพื่ออะไร คุณชายน้อยลู่เซิง ฉันจะลืมได้ยังไง ลู่เซิง คุณชายน้อยแห่งตระกูลลูกครอบครัวทหาร ยังอยู่กับเจ้าของเดิม มั่นหมายกันมาตั้งแต่เด็ก เขาเป็นคู่มั่นของฉัน ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันจะไปแล้ว ใครปล่อยให้คุณออกไป ฉันได้ยิน คุณเย่ในช่วง2 วันที่ผ่านมา มีความสัมพันธ์กับคนอื่นนอกบ้าน ขวา ฉันจะบอกคุณ ฉันไม่สนใจที่จะเป็นคนโง่เขลา ฉันก็ไม่ชอบผู้หญิงไม่สะอาดเหมือนกัน แล้วตอนนี้ ข้าพเจ้าแจ้งให้ท่านทราบด้วยความจริงใจ ฉันต้องการยกเลิกการมั่นของเรา คุณอยากจะยกเลิกงานแต่งงานใช่ไหม ถูกต้องแล้ว แม้ว่าคุณจะยึดติดฉันอย่างไม่ละอายก็ตาม ฉันก็จะไม่เหมือนกัน การแต่งงานครั้งนี้ควรจะถูกยกเลิกไป แต่มันไม่ใช่เกี่ยวกับการที่คุณจะถอนตัวกับฉัน ฉันจะสนับสนุนคุณ คุณพูดอะไรนะ ไม่ได้เจอคุณมาหลายวันแล้ว ขยะชิ้นนี้ แล้วคุณก็กัดตอนนี้ใช่ไหม ขยะไม่กัด
废物不会咬人，
สุนัขเป็นสัตว์ที่กัด ตัวอย่างเช่น เหมือนคุณ เรียกเขาว่าหมา คุณกำลังขอมันอยู่ เป็นคุณอีกครั้งแล้ว คุณเป็นใคร เขาหล่อมาก ฉันอยากแต่งงานกับเขาจริงๆ ลู่เซิง เขามีลักษณะเหมือนท่านหนุ่มฟูเชา ผู้อาวุโสของตระกูลลู่ พวกเขาล้วนเป็นทหาร ในฐานะทายาทของตระกูลทหาร คุณชายลู่ที่โรงเรียน การกลั่นแกล้งเด็กผู้หญิง ข้อความนี้แพร่กระจายออกไป มันฟังดูไม่ค่อยดีเลย มันเป็นคุณชายฟู่จริงๆ เธอคือคู่หมั้นของฉัน เธอเพียงแค่แบกมันไว้ที่หลัง ทำบ้าง การติดต่อที่น่าสงสัย ฉันแค่บังเอิญผ่านไปมา สอนบทเรียนให้เธอ คู่หมั้น ถ้าฉันจำไม่ผิด ฉันเพิ่งจะ ฉันขอให้คุณยกเลิกการมั่น หรือว่าเป็น คุณเปลี่ยนใจแล้ว แน่นอนว่าฉันจะไม่กลับคำพูดของฉัน เย่อันรอก่อนสิ ฉันจะกลับตอนนี้ บอกคุณปู่ ฉันจะยกเลิกการมั่นกับคุณทันที ตกลง หลีกทางไป ชายผู้นี้ดูมีฐานะสูง
身份尊贵。
แม้แต่ลู่เซิงยังระมัดระวังเรื่องนี้มาก ทำไมเขาถึงทำซ้ำๆ ช่วยเย่อัน ทำไมคุณถึงตัดผมสั้นจัง มันดูสวยดีนะ
倒挺好看。
เราใกล้กันขนาดนั้นเลยเหรือ อย่างน้อยฉันก็ช่วยคุณแล้ว คุณไม่สามารถสุภาพกับฉันได้มากกว่านี้แล้ว
你刚才但凡晚来一步，
หากคุณมาถึงช้ากว่าแม้เพียงครู่เดียว เขาโดนฉันกระแทกไปแล้ว พี่สาว ฉันเห็นลู่เซิงรังแกคุณ คุณสบายดีไหม ข่าวลือสีเหลืองเกี่ยวกับการสูญเสียความบริสุทธิ์ของฉัน คุณเป็นคนเผยแพร่ใช่ไหม พี่สาว คุณจะสงสัยฉันได้อย่างไร คุณคิดอย่างไร พี่สาวคนนี้เป็น
这位是
ไม่ใช่เรื่องของคุณ ฉันถือว่าคุณเป็นพี่สาวของฉัน นั่นคือวิธีที่คุณพูดถึงฉัน ฉันจะไม่สนใจคุณอีกต่อไป คุณต้องการให้ฉันช่วยจัดการกับเธอไหม เย่หนิงไม่ใช่อะไรมากกว่านั้น ฉันยังเป็นหนี้คุณอยู่ไหม อารมณ์ของคุณ
这脾气
นั่นเป็นเรื่องจริง น่ารัก
让人喜欢。
บุคคลนี้ คุณป่วยหรือเปล่า คุณเป็นใคร
到底是谁？
จดจำ
记住了。
ฉัน ชื่อของเขาคือฟู่หยุนเซิน ฉันจะไปเรียน การที่คุณจะเข้าชั้นเรียนหรือไม่นั้นสำคัญหรือไม่ ยึดมั่นในกลุ่ม
遵守一个团体的规则制度，身为其中一员
กฎระเบียบเป็นหนึ่งในนั้น การตระหนักรู้ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ โอเคฉันจะไปรับคุณหลังเลิกเรียน
我的心。
เย่เว่ยกัว ว่าไง ฉันแค่อยากโทรหาคุณ ป่วย ลูชีเอิน คุณไม่คิดว่าเธอดูดีเป็นพิเศษเมื่อเธอโกรธ คุณเย่ มันก็สวยงามมากแล้ว ใช่ ไม่ คุณชายน้อยคุณพูดถูกต้องเลย คุณเย่ เธอเพียงเท่านั้น เธอดูดีที่สุดเมื่อเธอโกรธ หล่อมากจริงๆ ไปกันเถอะ ฉันจะวิ่งกลับบ้านตระกูลเย่จากที่นี่ ประมาณครึ่งชั่วโมง ถือเป็นการออกกำลังกาย เย่เว่ยกัว คุณกำลังมองหาฉันอยู่หรือ เลขที่ คุณกำลังทำอะไร การเตรียมตัวกลับบ้าน ยานพาหนะ ฉันส่งคุณ เลขที่ ฉันสามารถกลับเองได้ คุณกำลังทำอะไร ฉันจะพาคุณกลับบ้าน หากคุณไม่อยากกลับบ้าน คุณสามารถมาบ้านฉันได้เช่นกัน คุณกล้าที่จะโจมตีก่อนที่อาการบาดเจ็บของคุณจะหายด้วยซ้ำ คุณไม่ต้องการที่จะกู้คืนใช่ไหม คุณควรจะดีใจที่ฉันยังได้รับบาดเจ็บ ไม่งั้นคุณก็ตาย ปล่อยฉันไป ฟู่หยุนเซินคุณกำลังพยายามทำอะไรอยู่กันแน่ ตอนนี้คุณดูเป็นแบบนี้ เมื่อเทียบกับบรรยากาศไร้ชีวิตชีวาในอดีต ดูเหมือนว่าใครบางคนจะเป็นหนี้คุณนับ10 ล้าน สดใสมากขึ้นมาก หากคุณสัมผัสฉันอีกครั้ง เชื่อหรือไม่ฉันจะฆ่าคุณ สาวๆ หยุดพูดเรื่องฆาตกรรมตลอดเวลา นี่ไม่ดีเลย เป้าหมายสูงสุดคืออะไร ฉันมาที่นี่เพื่อแจ้งให้คุณทราบเรื่องบางอย่าง ว่าไง แม่ของฉันก็เห็นด้วยเช่นกัน คุณเห็นด้วยกับอะไรบ้าง ฉันเห็นด้วยกับการตัดสินใจของคุณที่จะยกเลิกการมั่นหมายกับลูเชง แม่ของฉันก็ตกลงให้คุณเป็นลูกสะใภ้ด้วย โรคเส้นประสาทอักเสบ ที่จอดรถ คุณฟังใคร ขอโทษครับคุณฟู่ ทำไมผมกดคันเร่งไม่ได้ ฉันล็อกประตูรถอย่างชัดเจน เธอลงไปที่นั่นได้ยังไง ยืนอยู่ตรงนั้นทำไม ทำไมคุณไม่ติดตาม คุณเย่ การเข้าซอย รถของเราผ่านไม่ได้ การต่อสู้ก็เกิดขึ้น สู้หยาน เป็นคุณ เย่อัน คุณสบายดีไหม คุณมาที่นี่ทำไม ถ้าไม่อยากตายก็ออกไปซะ ด้วยเหตุผลอะไร เรื่องนี้วันนี้ มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกเขาเลย หากคุณต้องการฆ่าหรือต่อสู้มาด้วยกับฉัน คุณชายหวัง คุณทำมันก่อน ไม่ใช่ของแท้ อย่าโทษตัวเอง เราไม่ปฏิบัติตามกฎ อยู่ในวงการมวยมานาน คุณไม่ใช่มือใหม่จริงๆ คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณต้องรู้ เขาเซ็นหนังสือสละสิทธิ์การเสียชีวิตด้วยตนเอง คราวนี้ฉันโหดร้ายเกินไป นี่คือวิธีที่คุณตอบโต้ฉันใช่ไหม แต่คุณทำให้เขาพิการ เจ้านายบอกว่า ตั้งแต่คุณปล่อยให้เรา เว่ยเกอขาดแขนข้างหนึ่ง ใช้แขนของคุณในการชำระหนี้ ส่วนเพื่อนร่วมชั้นเรียนของคุณ แล้วพวกเขาก็ทำได้เพียงโทษโชคร้ายของตัวเองเท่านั้น ขาคุณสบายดีไหม อมตัด พาเขากลับไปโรงเรียน รีบหน่อย ฉันไม่เคยละทิ้งพันธมิตรของฉัน แม้ว่า คุณยังไม่ได้ ฉันรู้ว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดี คุณเห็นสิ่งนั้นไหม มือเป็นอาวุธจริง คุณสามารถเอาชนะเขาได้ไหม จริงหรือ
真的吗？
ฉันไม่เชื่อเลย ไอเวนนั่นมันหน้าด้านจริง
口气不小嘛！
ๆ ด้วยโครงร่างเล็กของคุณอ่อนแอ คนของฉัน หมัดเดียวฉันก็ฆ่าคุณได้ มีคนอยู่มากมาย ทั้งหมดเพียงเพื่อการแสดง หน้าตาดีแต่ไร้ประโยชน์ เพราะคุณยืนกรานที่จะหาความตาย แล้วฉันจะส่งคุณออกไปก่อน ได้ยินกันหรือยังคะทุกคน เจ้าตัวแสบตัวน้อย บอกว่าพวกคุณแค่แสดงเฉยๆ ภายหลัง บทเธอให้เป็นเนื้อสับ ให้ฉันลองหน่อย ต่อไป
接下来，
ตาคุณแล้ว ว้าว ว้าว ไป ครั้งหน้าจะใส่เข้าไป
进去的。
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ต้นไม้แล้ว ถอยถอยถอยเร็วๆ คุณชายน้อย คุณต้องการที่จะจริงๆเหรอ คุณเย่อยู่ด้วยกัน คิดให้ดีก่อน มันเป็นความผิดของคุณทั้งหมด การจอดรถทำอย่างช้าๆและตั้งใจมาก มันทำให้ฉันคิดถึงการช่วยเธอ มีคำกล่าวอยู่ว่า ฉันไม่รู้ว่าควรจะพูดเรื่องนี้หรือไม่ ฉันคิดว่าคุณหนูเย่เธอไม่ต้องการให้คุณช่วยเธอ คุณไม่ควรพูดคุย ดูสิเริ่มใจร้อนอีกแล้ว ทุกอย่างโอเคไหม ตรวจสอบดูว่าเขาสบายดีไหม น้องสาว ไม่คาดคิด คุณสุดยอดมาก ใช่ ไม่ได้เจอคุณมาหลายวันแล้ว ฉันประทับใจ เพราะฉันมาจากครอบครัวทหาร ตกลง ฉันเป็นหนี้คุณครั้งนี้ แค่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ทำไปตามอารมณ์ คุณสบายดีไหม ดี
没事。
สุขภาพของฉันยังไม่ดีเลย เขาไม่สามารถจัดการมันได้เมื่อเขาใช้พลังพิเศษของเขาแล้ว เย่เว่ยกัว ฉันไม่ได้สังเกตพวกเขาเลย คุณก็แค่ออกไปและมีเรื่องทะเลาะกันใช่ไหม คุณใส่ใจสุขภาพของคุณบ้างหรือเปล่า ทำไมคุณถึงติดตามฉันอีกครั้ง ไปโทรหาหลงเย่โดยเร็ว ตรวจสอบทั้งหมด คุณชายน้อย ฉันคิดว่าเขาควรตรวจสุขภาพเพิ่มเติม ฉัน มาด้วยกันทุกคนนะ ไอ้นี่มันเป็นใครวะ อย่าถามอีกต่อไป ถึงเวลาตรวจสอบแล้ว
一下这个。
นี่คือตัวตนของฟู่หยุนเฉิน